ทีนี้รถไฟต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดปิดเป็นเวลา เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
โอ้ ตรงเป๊ะมาก
ตรงเป๊ะมาก ผู้หญิงคนนี้ฮะก็มองเอาเพื่อนยังไม่มา ประตูก็จะปิดแล้วทำยังไงดี เธอทำแบบนี้ฮะลองชมครับ เนี่ยคุณผู้ชมในข่าวนะเขาบอกว่าเป็นเพื่อน แต่ผมดูคลิปนี้ผมมองแล้วครอบครัว
เพราะว่าเป็น มีเด็ก ๆ อะเนาะ
ใช่คือเหมือนเป็นแม่กับน้องๆหรือเปล่า
ค่ะ เป็นเออ เป็นญาติกัน อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
ใช่ไหม แล้วผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะเป็นห่วงครอบครัวเธอแหละ เดาว่าแบบนี้นะฮะแต่ว่าหลายๆคนเขาบอกเออเอาจริงง่ายสุดก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ก็มารออยู่ข้างนอกรถไฟไหม
อืม ถูก
แล้ว เดี๋ยวไป เออไปรอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วถ้าดูคลิปเต็ม ๆ อะ คือเขายื้ออยู่แบบเนี้ยนานเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ
นานอันนี้ตัดมาแป๊บเดียวเอง
หลาย หลายนาทีมาก ๆ นะคะ
เออแล้วคนที่เขาตั้งข้อสังเกตเขาก็บอกว่าเอาจริงๆนะมุมหนึ่งอะโอเคแหละผู้หญิงคนนี้ทำให้เกิดความวุ่นวาย
ค่ะ
แต่มุมหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ทำตัวไม่ถูกนะหนึ่งเป็นห่วงเพื่อนหรือครอบครัว
ค่ะ
สอง คนในรถไฟก็ดันออก สามคนนอกรถไฟก็ดันเข้า เอายังไงดีเห็นไหมเห็นภาพไหมมิวเห็นไหม เออมันมีทั้งดันออกดันเข้าอ่ะ
ใช่
เออ
คือคงให้เธอตัดสินใจว่า เธอจะขึ้นไปก่อนคนเดียว
เออ
หรือเธอจะออกมารอญาติ
นั่นน่ะสิ
เลือกสักทาง
เออเอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับวันที่ สิบแปด เมษายนนะฮะเป็นรถไฟความเร็วสูงฮะ ดี สองสี่ศูนย์สี่ จากเมืองตงกวนไปเซี่ยเหมินนะฮะก็มาหยุดที่สถานีเซินเจิ้นเหนือแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละนะฮะเธอก็เป็นห่วงอ่ะนะฮะคนที่มาด้วยมาไม่ทันผมว่าจริงแล้วมาด้วยกันแต่ว่าจะมีการแวะเช่นเข้าห้องน้ำหรือซื้อของอะไรประมาณแบบนี้นึกออกไหมแล้วเธอวิ่งมาก่อน
<chuckles> ก็เป็นไปได้ ค่ะ ค่ะ
เธอก็แบบเอาไม่ได้ไม่ได้ครอบครัวเพื่อนฉันต้องไปด้วยเนี่ยเอาทั้งตัวขวางเอาทั้งขายื่นออกมาทำทุกทางนะฮะแต่สุดท้ายนะครับก็อ่ะสามารถที่จะไปกันได้ทั้งหมดนะฮะจากเหตุการณ์นี้นะครับก็เขาบอกว่ามันส่งผลกระทบนะต่อความร้ายแรงในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานี
อืม ค่ะ
แต่ว่าไอ้เรื่องการที่รถไฟจะออกอะไรเงี้ยไม่ล่าช้า
ค่ะ
ออกได้ตามปกติแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้คือต่อให้รับสารภาพจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีบทลงโทษ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการคุมขัง นานถึง สิบ วัน
อื
หรือ
ม
ปรับ ห้าร้อย หยวนก็คือ สองพัน บาท
อันนี้คือภาพแบบเหมือนเอาไปสอบปากคำอะไรอย่างงี้เนาะ
อันนี้ อันนี้ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ แต่จริงๆแล้วอยากรู้ข้อมูล
ค่ะ
ตอนสอบปากคำ
ค่ะ
อยาก อยากรู้ว่าว่าเธอแบบทำเพราะอะไร
จะอธิบายว่ายังไงใช่เปล่าคะ?
ใช่ไหมเหตุผลคืออะไรทำไมต้องไปเที่ยวนี้ให้ได้
อืม
ทำไมต้องแบบยอมตกรถไฟไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอออยากทราบเหตุผลเหมือนกันนะเนาะนะฮะแต่จริงๆคืออันตรายจริงนะไม่ได้นะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วประตูอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหมันปิดแรง
จริง
อืมดูดิดูดิ
แล้ว แล้วคนอื่น ๆ ในขบวนรถไฟอะ
ตั้งเยอะ
ตั้งเยอะตั้งแยะอะ ต้องมาเสียเวลากับครอบครัวคุณครอบครัวเดียว อย่างเงี้ยเหรอคะ?
แต่ก็อย่างที่บอกอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เราไม่ทราบได้เช่นอาโทษนะฮะอาจจะแบบเอ่อไม่มีเงินซื้อตั๋วนี้แล้วเพราะราคามันน่าจะสูง
อืม ก็ต้องเที่ยวนี้เท่านั้นแหละ
อะไรประมาณนี้ไหม
ตกรถไฟไม่ได้
อ่าใช่ไหมนะฮะเราก็คงต้องรอฟังเหตุผลของเธอแต่ว่าก็อยู่ต่างประเทศเราคงตามไม่ได้ <laughs> ทีมงานพยักหน้าเงึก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 
<chuckles> ที่จีนเนาะ
เออที่จีน
อืม
โอ้โหดูสิดูสิ
แต่ แต่ความผิดในลักษณะเนี้ย บทลงโทษเขาน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่า อะ มีการควบคุมตัวกักขัง สิบวัน
ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีค่าปรับทางแพ่ง
ใช่
ความเสียหายทำให้เกิดความล่าช้าสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
สองพันบาท
แล้วเขาบอกว่าอาจจะมีการแบนห้ามขึ้นรถไฟความเร็วสูงด้วยอะ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะ เหมือนตัดคะแนนความประพฤติอะ ที่จีนเขาเป็นอย่างงี้จริง ๆนะ เวลาใครทำผิดกฎอะ
เออ
เขาจะมีการตัดคะแนน แล้วก็มีการห้ามใช้บริการสาธารณะบางอย่างของประเทศเขา
เหรอ
ใช่ค่ะ
เธอทราบไหม
<chuckles> ไม่แน่ใจ เธอต้องทราบ ถ้าเธอเป็นคนจีนเธอต้องทราบ แต่ถ้าเธอเป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปขึ้นรถไฟที่จีน
เออ
อันนี้ไม่รู้
อื
<chuckles>
ม
เขาจะมีการตัดคะแนนความประพฤติ
เออ ยังไงก็แล้วแต่อย่าทำนะครับอย่าทำในบ้านเราก็ด้วยนะฮะอย่า
อืม